และในวันนี้ผมจะมารีวิวเตารีด เดี๋ยวๆมันไม่ใช่เตารีดนะครับ อ้าวไม่ใช่หรอ โอเคถ้างั้นเอาใหม่ และในวันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องปั๊มหัวใจในเกม Melon Playground แบบง่ายๆ ถ้าคุณพร้อมแล้วไปดูกันเลย เครื่องปั๊มหัวใจ อุปกรณ์นี้จะอยู่ในหมวดหมู่ ช่องอุปกรณ์การแพทย์ หน้าที่หลักๆของอุปกรณ์นี้ก็คือก็เปิดใช้งานและนำตัวนำไฟฟ้าทั้งสองฝั่งมาติดไว้กับตัวละครที่เพิ่งตายได้ไม่นาน ไม่ว่าสาเหตุการตายของตัวละครโดนต่อย กระทืบ ถูกฟาด ถูกแทง ถูกเกย์ถูกปืนพกยิงถูกเผา ถูกแช่แข็ง ถูก minigun ยิง ถูกวางระเบิด ถูกรถชน หรือถูกจับกดน้ำจนสภาพแทบจะเหลือแต่กระดูก ดูจากสภาพแล้วก็คงจะ ฮะ ยังจะฟื้นกลับมาอีกเหรอ อุปกรณ์นี้จะมีไฟทั้งหมด สาม ดวง เมื่อกดเปิดใช้งานจะทำให้มีไฟสีเหลืองขึ้นออกมา แล้วเมื่อเรานำเตารีด เอ้ย ตัวนำไฟฟ้ามาสัมผัสข้างหนึ่งไฟสีฟ้าก็จะขึ้น หนึ่ง ดวง พอสัมผัสทั้งสองข้างไฟสีฟ้าก็จะขึ้น สอง ดวง แล้วทำการชาร์จไฟ แล้วปล่อยกระแสไฟออกมา แล้วตัวละครก็จะฟื้นคืนชีพ และไม่ใช่แค่นั้น เรายังสามารถปรับความแรงของไฟฟ้าได้อีกด้วย อันนี้ใครจะไปปรับความแรง แล้วจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่คุณเลยครับ และไม่ใช่แค่นั้น ตัวละครยังสามารถถือตัวนำไฟฟ้าได้อีกด้วย แต่พอถืออย่างนี้แล้วดูเหมือนเตารีดจริงๆนะ แล้วคุณคิดว่าไง ลองพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลย ไหนลองเอาไปรีดดูดิ โอ้โห ใช่เลย